ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเชื้อไวรัสจะไม่สามารถทำอันตรายเราได้ด้วยสารอาหารที่ครบองค์รวมต้องได้รับสารอาหารที่มีโปรตีนครบวิตามินแร่ธาตุมีกรดนิวคลีอิกเป็นสารตั้งต้นนะครับมีสารไฟโตสเตอรอลในสารอาหารที่ครบองค์รวมจะต้องมีเอนไซม์ด้วยโดยเอนไซม์ตัวนี้แหละครับจะทำหน้าที่ ให้สารอาหารทั้งหมดทำงานร่วมกันและไปสร้างสารตัวหนึ่งที่เป็นโปรตีนที่เรียกว่า อินเตอร์เฟอรอนแกมมา จะทำหน้าที่ไปกระตุ้น ให้ร่างกายของเราสร้างเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าโมโนไซต์ มันจะทำหน้าที่ไปจับไวรัสแล้วกินเลยและมันก็จะฆ่าตัวเองตายไปด้วยพร้อมๆกับไวรัสเพราะนั้นถ้าร่างกายเรามีสารอาหารที่ครบองค์รวมที่ผมบอกเราจะสามารถป้องกันและจัดการเชื้อไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขอให้ท่านป้องกันตัวให้ดีเพื่อให้ร่างกายของท่านมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแล้วท่านจะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ